อ่ะอันนี้ครูจะสอนโจทย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนนะ ก็อย่างอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่จะสอนเพิ่มเติมที่แบบว่าเดี๋ยวมันจะมีในข้อสอบคล้ายๆนะ โจทย์ประยุกต์นิดนึง ก็คือว่าเขาบอกว่าให้สองอ่ะแล้วก็หนึ่งลบ i เนี่ยเป็นคำตอบของสมการ f(x) เท่ากับศูนย์ แล้วเขาก็บอกว่าถ้า f(x) อ่ะเป็นพหุนามดีกรีสาม ซึ่ง f สามเนี่ยเท่ากับสิบจงหา f ศูนย์ ประโยคแรกที่เขาเราจะต้องให้ความสนใจก็คืออันเนี้ยเป็นพหุนามดีกรีสาม เป็นพหุนามดีกรีสามหมายความว่าอะไร ก็คือหมายความว่าเราจะต้องรู้ว่าพหุนามดีกรีสามหมายถึง f(x) ที่มีค่าสัมประสิทธิ์อ่ะมีคำตอบอยู่ มีการแยกตัวประกอบดีกรีหนึ่งอยู่สามวงเล็บ ถูกปะคำตอบเนี่ยจะอยู่ในรูป x ลบ c เนี่ยคือค่า c ที่ออกมาแล้วอ่าเพราะฉะนั้นค่าแรกเขาบอกมาว่าสองกับหนึ่งบวก i เนี่ยเป็นคำตอบของสมการ เพราะฉะนั้นออกมาเป็นสองตอนอยู่ในรูป x ลบ c ก็จะอยู่ในรูป อยู่ในรูป x ลบสอง ส่วนอันนี้หนึ่งบวก i ก็จะอยู่ในรูปหนึ่งลบหนึ่งลบ i ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งจำไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันมีจำนวนเชิงซ้อนเป็นคำตอบเนี่ย มันจะมีอีกค่าหนึ่งที่เป็นคำตอบทันที ก็คือจะมีหนึ่งบวก i เป็นอีกหนึ่งคำตอบทันทีนะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาเลยกลายเป็นลบหนึ่งบวก i ตรงนี้ด้วย ทันนะจำไว้ว่าถ้ามีจำนวนเชิงซ้อนอีกค่าหนึ่งก็คือค่าบวกค่าลบอะมันจะคู่กันลองสังเกตดู ถ้าเกิดว่าแยกตัวประกอบในหลายใบงานออกมาแล้วอะอ่ะทีนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ อันนี้คือประโยคแรกนะ เราใช้ประโยคที่สองเลย f สามเท่ากับสิบ แสดงว่าเราแทนค่าได้ ให้ x เป็นสาม เพื่อหาค่า k ก่อน ตอนนี้เราอยากหาค่า k นะ หาค่า k ก็แทน x เป็นสามนะคะ แทน x เป็นสามอันนี้เทคลบเข้าไปเลยนะ อย่าลืมเทคลบเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกัน อย่าลืมเทคลบเข้าไป อืม อันนี้ก็แทนเลย f สาม มันเท่ากับสิบ เราก็แทนเป็นสิบ อันนี้เราก็คิดเลข อันนี้ได้หนึ่ง อันนี้ได้สองบวก i ส่วนอันนี้ได้คือสองลบ i เสร็จแล้วเราก็กระจายข้างในให้เรียบร้อย กระจายข้างในคือได้เป็นอะไร อันนี้คือหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นกูไม่เขียนนะ เพราะฉะนั้นกระจายเข้าไปก็คือ สี่ นะคะ กระจายเข้าไปก็คืออะไร ลบ สอง ไอ อันนี้มันคือผลต่างกำลังสองอะ ไม่กระจายได้ไหม คือทุกคนต้องรู้อยู่แล้วเนาะว่าอันเนี้ยมันคือหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังคูณกัน ก็จะกลายเป็น สี่ ลบ i กำลังสอง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น สี่ บวกอะไร สี่ บวกหนึ่งนะ เพราะว่าลบ i กำลังสองมันคือลบหนึ่ง เจอลบก็กลายเป็นบวก อ่ะ เพราะงั้น k ก็คือห้า อ่ะ ไม่ใช่ k ก็คือห้า ขอโทษ คือ k คูณกับห้า อยากรู้ค่า k ก็ย้ายห้าไปหาร เราก็จะรู้ทันทีว่า k คือเลขอะไร เลขสอง อ่ะ k คือเลขสอง เรารู้แล้วว่า โอเค k อ่ะ มันก็คือมีเป็นตัวเลขที่แฝงอยู่ตรงนี้ที่คูณอยู่ เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีเนาะ สัมประสิทธิ์หน้าพหุนามดีกรี ดีกรีสอง ดีกรีข้างในอ่ะ ที่มันสมมติเขาคูณกันให้เรียบ มัน มันเรียบร้อยแล้วอะ ก็คือต้องคูณเลขเนี้ยเข้าไป เป็นสัมประสิทธิ์ที่มันแบบแอบไว้อยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ทันทีว่า โอเค k คือสอง เราก็ได้ว่า fx เนี่ย เท่ากับสอง แล้วก็ก้อนนี้ ตัวเดิม ก็ตัวเดิม นี่ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้สำเร็จนะ ถ้าเกิดว่าสมมติในข้อสอบมันถามหา fx ถ้ามันถามหา fx ไม่ได้ถามหา เอฟ ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย แกต้องจัดรูปให้มันเรียบร้อย เหมือนกระจายพหุนามให้เรียบร้อยอะ แต่อันเนี้ยเขาถามหาอะไร เขาถามหา เอฟ ศูนย์ เขาถามหา เอฟ ศูนย์ เราก็แทนไปได้เลยว่า เอฟ ศูนย์ ของเราอะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็หมายความว่าเราต้องแทนค่า x เป็นเลขอะไร เลขศูนย์ ถูกไหม ถ้าแทนค่า x เป็นเลขศูนย์ อ่ะ x ลบสองก็กลายเป็น เอ้ย ศูนย์ลบสองก็กลายเป็นลบสอง อันนี้ก็คือศูนย์ลบตัวนี้ก็กลายเป็นอะไร เป็นลบตัวนี้ใช่ไหม อ่ะ ก็คือกระจายลบเข้าไปด้วยนะ อย่าลืม ก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวก i ไอตัวนี้กลายเป็นศูนย์ไปแล้ว เก็ตปะ เออ อันนี้อย่าลืมกระจายลบนะ อันนี้คือกลายเป็นอะไร ลบหนึ่งลบ i อืม ก็คิดเลขได้เลย คิดเลขได้เลย ก็คือ อันนี้ลบสอง อันนี้คือกลายเป็นอะไรกระจายเข้าไปสิ อันนี้ก็จะกลายเป็นผลต่างได้เหมือนกัน ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย หนึ่งกำลังสองก็คือลบหนึ่งกำลังสองก็คืออะไรล่ะ ก็คือหนึ่งถูกไหม แล้วก็ลบ i กำลังสอง มันก็จะได้ตัวนี้เนาะ หรือถ้าไม่ถนัดก็กระจายเอานะก้อนเนี้ย แต่อันเนี้ยคือครูใช้ผลต่างกำลังสองไปเลย เพราะว่ามันได้หน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังนะคะ เนี่ยหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลัง มันก็จะได้หน้ากำลังสองลบหนึ่งกำลังสอง หน้ามันคือติดลบใช่ไหม เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือลบสอง ส่วนอันนี้กลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง ก็กลายเป็นสอง อันนี้ก็คือลบสองคูณสองอ่ะกลายเป็นเท่าไหร่ล่ะ ลบสี่ คำตอบก็คืออะไร ลบแปด ดังนั้นเราต้องตอบว่า f ศูนย์น่ะเท่ากับลบแปด เนาะ ทีเนี้ยข้อเนี้ยมันก็สามารถออกข้อสอบได้อีกแบบนึงก็คืออย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากได้ f ศูนย์ เขาอยากได้ fx อ่ะ เขาอยากได้ fx แกต้องทำยังไง ถ้าเขาอยากได้ fx แกก็ทำรูปเนี้ย กระจายรูปเนี้ยให้มันสมบูรณ์ กระจายรูปเนี้ยให้มันสมบูรณ์ สมบูรณ์ยังไงก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดอยากได้ fx นะ สมมุติถ้าอยากได้ fx แกก็ มันก็คือ x ลบสองตัวนี้ และอันนี้ก็คือกลายเป็นอะไร กลายเป็น อ่า อันนี้มันคือใช่ผลต่างกำลังสองไหม จัดรูปให้มันนิดหนึ่ง กลายเป็น x ลบหนึ่งบวก i ถูกปะ แล้วก็อันนี้ x ลบหนึ่งลบ i อันนี้ก็คือจัดรูปให้เขาอะจัดรูปให้เขาให้มันเป็นพหุนามอะปกติ อืม ถ้าเขาอยากได้ fx นะ ถ้าคาไว้แค่นี้แกไม่ได้คะแนนนะ เพราะนั้นอันนี้มันก็จะกลายเป็น อันนี้ครอบเป็นตัวหน้าซะ มันจะกลายเป็นหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังเห็นไหม อันนี้ก็คือคิดเลข อันนี้คือหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลังก็จะกลายเป็นอะไร หน้ากำลังสอง อ่า แล้วก็ลบ ลบหลังกำลังสอง อ่า ประมาณนี้ ถูกไหม อันนี้คือของคนนี้นะ ของคนนี้นะ เราจัดการเขาให้เรียบร้อยก่อน อันนี้สมมุติในกรณีที่โจทย์ถามหา fx นะ แล้วแกควรจะตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง แล้วก็บวกหนึ่ง ถูกต้องไหม อืม เหมือนก็ทำให้กลับมาเป็น fx อะ ให้มันเป็นพหุนามที่มันยาวๆอะ อันนี้ก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบสอง x บวกสอง อย่างนี้ ยังไม่จบ แกต้องกระจายให้มันหมด อืม อืม กระจายให้หมด อันนี้ก็คือกลายเป็นอะไรอะ กระจายให้หมดสิ ก็จะกลายเป็น x กำลังสาม แล้วก็อะไร สอง x กำลังสอง บวก สอง x แล้วก็ลบ สอง x กำลังสอง อันนี้คือกระจายคูณนะ สอง x กำลังสอง แล้วก็บวก สี่ x แล้วก็ลบสี่ นะคะ เสร็จแล้วก็ กระจาย จัดรูปข้างในให้เรียบร้อยก่อน เป็น x กำลังสาม ลบ สี่ x กำลังสอง บวก หก x แล้วก็ลบสี่ อืม เสร็จแล้วเนี่ย อีค่า k เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เนี่ยคือค่า k ที่ต้องกระจายเข้าไป อ่า ก็คือกลายเป็น สอง x กำลังสาม ลบ แปด x กำลังสอง บวก สิบสอง x แล้วก็ลบแปด อันเนี้ยคือ f(x) ที่สมบูรณ์ ถ้าสมมุติโจทย์เปลี่ยนเป็นว่าไม่อยากได้ f ศูนย์ สมมุติโจทย์แบบไม่เอา f ศูนย์และเอา f(x) เนี้ย แกต้องทำแบบเนี้ยให้สมบูรณ์นะ เนี่ยคือจะเป็นคำตอบ เข้าใจใช่ปะ สมมุติ เพราะฉะนั้น แยกให้ออกว่าโจทย์อยากได้อะไร นะคะ ประมาณนั้น อันนี้คือหนึ่งข้อ หนึ่งข้อคือสามารถแบบเขาสามารถออกได้สองแบบอะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกสองแบบนะคะ ต่อมา ต่อมาอีกข้อหนึ่ง ต่อมาอีกข้อหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่า โจทย์บอกว่าให้ px เท่าตัวนี้มา โดย i เป็นคำตอบของสมการจงหาคำตอบที่เหลือ เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าสมมุติเขาอะ มีคำตอบหนึ่งที่มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนแล้วก็คือตัวนี้ อีกคำตอบหนึ่งเราจะรู้ทันทีว่ามันคืออะไร ลบ i ถูกต้องไหม อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าอยากได้คำตอบที่เหลือทำยังไง ไม่ยากเลยเอามาหารสังเคราะห์ เอา i มาหารสังเคราะห์ แกะสัมประสิทธิ์ออกมากำลังสามใช่ไหมหนึ่ง สอง หนึ่ง สองถูกไหมไม่มีใครข้ามดีกรีนะ อ่ะดึงหนึ่งลงมาหนึ่งคูณ i ได้อะไรได้ i บวกกันได้อะไรบวกกันได้สองบวก i สองบวก i คูณ i ได้อะไร ได้ สอง i ลบหนึ่งถูกต้องไหม ถูกปะ สอง i ลบหนึ่งนะเพราะว่าสองคูณ i ได้ สอง i แล้วก็ i คูณ i ได้ เอ่อ i คูณ i ได้ i กำลังสอง i กำลังสองคือลบหนึ่งนะคะเพราะงั้นอันนี้เอามาบวกกันบวกกันก็คือได้เหลือแค่ สอง i แล้วก็ สอง i คูณ i ก็กลายเป็น ลบสองถูกไหม อันนี้คือกลายเป็นศูนย์อ่ะเศษศูนย์จริงด้วย เพราะฉะนั้น px เนี่ยจากดีกรีสามก็จะลดเหลือดีกรีสองถูกต้องไหม ก็จะกลายเป็นเราใช้อะไรหาร เราใช้ i พอกลับไปอยู่ในรูปก็กลายเป็น x ลบ i อย่างนี้ถูกปะ แล้วเสร็จแล้วอ่ะดีกรีสองดีกรีสามลดเหลือดีกรีสองคือกลายเป็น x กำลังสองบวกสองบวก i คูณ x อันนี้คือคูณดีกรีหนึ่งแล้วก็ดีกรีสุดท้ายก็คือไม่มี x เนาะดีกรีสุดท้ายก็คือดีกรีศูนย์ก็จะเป็นแบบนี้ ถูกต้องไหม อันนี้คือเอาสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์นางมาใส่เห็นปะเห็นไหมเนี่ย สัมประสิทธิ์นางมาใส่ อ่าเรียงดีกรีครบ เสร็จแล้วเราก็ทำไมต่อ เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบอีกคำตอบหนึ่งมันคือลบ i ใช่ปะเราก็คือแค่เอาอะไรมาทำต่อ เอาน้องคนนี้มาหารต่อสิ เอาน้องคนนี้มาหารต่อนะคะ ก็คือกลายเป็นเอาลบ i ลบ i ที่เราเหมือนแบบรู้เองอะว่าจำนวนเชิงซ้อนถ้ามี i อีกคำตอบหนึ่งจะเป็นลบ i ทันทีเงี้ย เอาสัมประสิทธิ์มา สัมประสิทธิ์ตัวตัวที่เหลือจากอันนี้แหละ เอามาทำต่อ เหมือนเอามาหารอีกรอบประมาณนั้น ก็ดึงลงมา ดึงหนึ่งลงมา อันนี้ก็คือลบ i บวกกันก็เหลือสองอ่ะ อันนี้สองคูณลบ i ก็กลายเป็นลบ สอง i เศษเป็นศูนย์เนี่ยเห็นไหมจริงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ px ทันทีว่า px ของเราเนี่ยมันคืออะไรลูก มันคือ x ถ้ามันเอาเราเราใช้ลบลบ i ใช่ปะแสดงว่าอยู่ในรูปอะมันจะเป็นบวกอะไร บวก i อ่ะ อันนี้คือของเดิมนะ ไอตัวเนี้ยคือของเดิมจากตัวนี้นะ นะ เห็นไหมตัวนี้คือของเดิมจากตัวนี้นะ เออ ตัวนี้คือของเดิมจากตัวนี้ อ่ะครูเอาเรียงไว้เหมือนเดิมก็ได้อะอันนี้คือตัววงเล็บหลังนะ อันนี้ตัวแรกที่เราได้มา นี่ตัววงเล็บหลัง อันนี้ก็จะกลายเป็น x จากดีกรีสองก็เหลือดีกรีหนึ่งใช่ไหม ก็กลายเป็น x อะไรคะ x บวกสองอ่ะ เราก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ คือคำตอบที่เป็น i อ่ะ ก็คือสีเขียวนั้นข้างบนนั้นใช่ไหม คำตอบที่ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือคำตอบที่เราหามาเพิ่ม กับคำตอบนี้ที่เราหามาเพิ่ม เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องตอบว่าคำตอบที่เหลือคืออะไร เราก็ตอบไปดังนั้น คำตอบที่เหลือ คือ นี่ไง ลบ i กับอะไรคะ กับลบสอง เสร็จแล้ว อันนี้คือเนี่ยแหละทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือครูสอนเพิ่มเติมแล้วนะ ยังไงก็ไปตั้งใจลองฝึกดูนะคะ อันนี้คือเป็นโจทย์ที่ครู เอ่อ มันไม่มีในชีต นักเรียนก็ไปฝึกเอานะคะ ขอบคุณค่ะ